ข้อมูลพื้นฐานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ จำนวนสมาชิกแรกตั้ง 30 ราย จำนวนสมาชิกปัจจุบัน 53 ราย กิจกรรมที่ดำเนินการ ดังนี้ ผลิตข้าวอินทรีย์ พืชผักอินทรีย์ ปุ๋ยหมักอินทรีย์คุณภาพสูงแบบไม่พลิกกอง ประธานกลุ่ม ชื่อประธาน นางวาสนา ธรรมสวาท ที่ตั้งกลุ่ม 132 หมู่ 4 ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ ก่อตั้งเป็นกลุ่มเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 และได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ที่ตั้งกลุ่ม 132 หมู่ที่ 4 บ้านเหล่าน้อย ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันกลุ่มได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ชื่อว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์หนองสูงใต้ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม 1. เพื่อเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐาน 2. เพื่อจัดหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ เหมาะสม สามารถลดต้นทุนการผลิต 3. เพื่อแปรรูปผลผลิตเกษตรอินทรีย์ 4. เพื่อจัดจำหน่ายสินค้า และหาช่องทางการตลาดด้วยตนเอง 5. จัดหาทุนเพื่อกิจการตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม ขอหรือรับความช่วยเหลือด้านต่างๆ จากทางราชการ 6. บริหารจัดการด้านการตลาดในระดับกลุ่ม 7. ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอินทรีย์ ความคิดริเริ่ม คณะผู้ก่อตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ โดย นายพัฒนา จันเต็ม เป็นผู้นำแนวความคิดการทำเกษตรอินทรีย์สู่ชุมชนตำบลหนองสูงใต้ ด้วยเล็งเห็นว่า การทำการเกษตรเคมีต้องพึ่งพิงปัจจัยการผลิตจากภายนอกมาก ทำให้ชุมชนเสียโอกาสพัฒนาการเกษตรแบบพึ่งตนเองโดยปริยาย และสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศของโลกเปลี่ยนไป ทำให้การทำเกษตรยากลำบากยิ่งขึ้น และด้านผู้บริโภคทั่วโลกต่างสนใจสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพมากขึ้น ด้วยการสื่อสารที่รวดเร็ว และสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งผลิตได้ กลุ่มมีความเห็นเป็นเบื้องต้นว่า มีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตตามขั้นตอน เพื่อให้ได้รับมาตรฐาน บนฐานทรัพยากรและความสามารถของชุมชน และเพิ่มเติมด้วยการอบรมศึกษาดูงานเพื่อเชื่อมโยงเครือข่าย ความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน เนื่องจากการทำเกษตรระบบเกษตรอินทรีย์ เป็นเรื่องใหม่ในชุมชน สมาชิกแรกเข้ามีเพียง 30 ราย รวมกลุ่มขอรับการสนับสนุนการฝึกอบรมการผลิตตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองสูง กรมวิชาการเกษตรโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร และกรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ต่อมาสมาชิกเริ่มเห็นความสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์ จึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการผลิตข้าวอินทรีย์เพื่อจำหน่าย ปัจจุบันมีสมาชิกสามัญ 53 ราย กลุ่มได้มีการบริหารจัดการ โดยมีการคัดเลือกคณะกรรมการตามมติที่ประชุมของสมาชิก เพื่อมาทำหน้าที่ในตำแหน่งที่ได้รับเลือกมีการกำหนดวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี มีการกำหนดระเบียบข้อบังคับขึ้นเพื่อใช้ในกลุ่ม มีการจัดทำแผนธุรกิจของกลุ่ม โดยจัดให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจของกลุ่ม ปัจจุบันมีเงินหุ้นทั้งสิ้น 100,000 บาท สินทรัพย์หมุนเวียน 20,921 บาท สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 2,683,139 บาท มีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในสถานที่ต่างๆ เช่นงานแสดงสินค้า งานประจำปีของจังหวัด และวางจำหน่ายณที่ทำการกลุ่ม ฝ่ายการตลาด ได้จัดหาตลาดในการจำหน่ายสินค้า โดยการประชาสัมพันธ์ เป็นที่รู้จักแพร่หลาย รับสั่งทำตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า ทั้งในและต่างจังหวัด บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน สมาชิกมีบทบาทในการเสนอเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ ข้อบังคับในการประชุมสามัญประจำปี เพื่อปรับเปลี่ยนข้อบังคับให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน สมาชิกมีบทบาทในการจัดทำแผนธุรกิจร่วมกับคณะกรรมการ เช่น วางแผนการผลิต การตลาด การจัดหาทุน ก่อนจะดำเนินกิจกรรมจะมีการประชุมก่อนทุกครั้ง และยึดมติเสียงข้างมากในการดำเนินกิจกรรม ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน กลุ่มมีการผลิตสินค้าที่มีความหลากหลาย และมีการพัฒนารูปแบบให้เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง และมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่ เช่น กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านภู ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ตลอดจนเพื่อพัฒนาภูมิปัญญา ให้ชุมชนพึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้สมกับเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน รางวัลและความภาคภูมิใจ กลุ่มมีความภาคภูมิใจกับการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการผลิตและแปรรูป การเพิ่มมูลค่าผลผลิต เช่น เมล็ดข้าวพันธุ์ดี ปุ๋ยอินทรีย์ เครื่องซีลสูญญากาศ และเครื่องสีข้าว เพื่อใช้ในการพัฒนากลุ่มจากส่วนราชการอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2564 การทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มมีการจัดสรรกำไร 5% ในการร่วมกิจกรรมงานบุญประเพณี สนับสนุนกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น งานวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สนับสนุนจัดทำโรงทานงานบุญต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาต่างๆ และช่วยกันทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ถนนหนทางวัด วิสัยทัศน์กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ มุ่งผลิตและเพิ่มมูลค่าสินค้า ให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่เชื่อถือได้ ใช้วิธีทำการเกษตรแบบแม่นยำ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ใกล้ชิด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองสูงใต้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ